วันหยุดยาว ปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะใกล้วันหยุด
เราเปิดเทรดกัน2วันเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็วันพรุ่งนี้จะขออนุญาตงด1วัน
ได้ได้พี่ไปเที่ยวเถอะ
เราก็ไปเจอกันนู่นเลยหลังสงกรานต์
จ้า
หลังสงกรานต์เนี่ยผมมองว่าอย่างนี้วันพรุ่งนี้หุ้นยังบวกอยู่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
หลังสงกรานต์ก็อาจจะลดลงสักนิดหน่อย
ค่ะ
เพราะวันพรุ่งนี้เนี่ย หุ้นขึ้นวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ลดน้ำหนักมาครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ลดน้ำหนักมาครึ่งหนึ่งหลังสงกรานต์ก็อาจจะปรับตัวลงอีกสักวันสองวัน แล้วค่อยๆดีดตัวขึ้นต่อเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แบ่งเบาภาระหน่อยครับอย่าไปแบกเยอะเกินไป
อืม
นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นมันยังมีหลายปัจจัยจะเห็นชัดเจนว่าตลาดหุ้นตอนนี้มันไม่ใช่ขาขึ้นนะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เราก็เทรดหุ้นอย่างระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
วันนี้ให้2ตัว
ค่ะ
ทิ้งท้าย ก่อนปีใหม่ไทย
ค่ะ
ตัวหนึ่งเป็นตัวที่ต้องมีฮะเคยให้ก็ด้วยเป็นตัวที่ต้องมีแล้วรอบนี้ผมว่าเข้ามาจริงๆแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราคา bottom มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ตอนจะได้ข่าวดีหลังสงกรานต์เหมือนกันฮะต้องเล่นหุ้นหลังสงกรานต์ที่มีข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละ
ค่ะ
ตัวนี้เคยให้ไปวันก่อนที่ bottom มากๆเลยนะครับ โซลาตอนนะฮะคุณม่อน
ค่ะ
โซลาตอนเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้โซลาตอนอยู่ประมาณสัก700ล้านเองนะ
ค่ะ
แต่ปีนี้เนี่ยออเดอร์ที่ทะลักมาจากการขายแผงเนี่ย ปีนี้ผู้บริหารมั่นใจว่ายอดรายได้ปีนี้อยู่ที่ 3,000 ล้านนะครับ
อืม
โตขึ้นมา 400% นะครับ ซึ่งถ้าโต
ค่ะ
400% เนี่ยเรา conservative ให้กำไร conservative แค่ 10-12% เนี่ย กำไรปีนี้ของโซลาตอนมีโอกาสแตะ250 ล้านนะฮะ ซึ่งถ้า250 ล้านเนี่ยราคาโซลาตอนควรอยู่ประมาณอย่างน้อย10 บาทนะครับ
อือฮึ
ผมว่าเป็นตัวที่ fundamental มันมาแล้วครับแล้วก็ story มาแล้ว
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดดูกราฟราย week ยิ่งดีใหญ่เลย วันนี้อาจจะ follow buy นะแต่ว่าราคาเพิ่ง bottom มากๆราคาหุ้นเคยอยู่ 18-19 บาทนะครับราคา low ของโซลาตอนรอบนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย7.85 บาท เมื่อ week ที่แล้วยัง8.15 บาทอยู่เลยวันนี้8.65 บาทผมว่าเพิ่งขึ้นนะครับ เพิ่งขึ้นแล้วก็ผมว่าไปยาว ซื้อแล้วถือครับโซลาตอนผมว่าไปยาวครับตัวนี้
อืมไปเท่าไหร่พี่
นะฮะเป็นตัวที่ แนวต้านของเขาเอาให้จิตวิทยาก่อนเลยนะครับ 9.50 ครับผ่าน 9.50 ได้นี่ผมว่า bottom out แล้ว
อืม
ราคาหุ้น oversold มานานมากครับวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเพิ่งดีด week นี้เป็น week แรกวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเพิ่งดีดพ้น oversold นะฮะ
อืม
น่าซื้อครับตัวนี้โซลาตอน
ตัวนี้มันเคยสูงสุด17 บาทใช่ไหมคะพี่
สูงสุดของโซลาตอนเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่จะทำ
อืม
โรงไฟฟ้าแล้วก็มีปัญหาผิดพลาดนิดหน่อยสูงสุดไม่ใช่สูงสุดคือ
อือหือ
19.30 ครับ
โอ้ดิ่งนรกมาเลยนะพี่เนาะ
นี่
<laughs> มา 8 บาท
ขึ้นสวรรค์เลย ดิ่งนรกเดี๋ยวจะขึ้นสวรรค์ได้ไม่เป็นไรดิ่งนรกได้เดี๋ยวขึ้นสวรรค์ได้ไม่เป็นไร
19เลยนะพี่นะ โอ้ยจากสวรรค์สู่นรกจากนรกสู่สวรรค์
คือมันลงมาลงมากๆลงจน oversold เนี่ยเราอย่ามองให้มันแย่เกินไปครับเพราะว่ามัน
อ๋อ oversold นะคะ
oversold แล้วในหุ้นที่มันลงแบบนี้มาก downside แทบไม่มีฮะ
อืม
หุ้นแบบนี้เป็นหุ้นที่ผมว่าความเสี่ยงแทบไม่มีแล้วแล้วก็เราเห็นกำไรปีนี้แล้วครับ
ค่ะวอลลุ่มมาด้วยนะวันนี้วอลลุ่มมาหนักๆเนื้อๆเลย
กำไรปีนี้ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามีการซื้อเก็งในเรื่องของที่จะประกาศผู้ผ่านคุณสมบัตินะฮะ
อ่าค่ะ
โซลาร์ตอนยื่นมา100เมกะวัตต์นะครับอย่างน้อยบริษัทได้50เมกะวัตต์นะครับ
นี่เขาลงทุนไปหมดแล้วใช่ไหมไอ้ที่เขาจะได้เมกะวัตต์มา
ตัวลงทุนนี่เขาเตรียมเงินมาแล้วครับเพราะประกาศเพิ่มทุนเตรียมเงินไว้เสร็จแล้ว
อ๋อเขามีเงินเตรียมลงทุนไอ้100เมกะวัตต์แล้วใช่ไหมที่เขาจะได้ใช่ไหมคะไอ้ต่อละเมกะวัตต์นี่มันต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่นะคะ
มีครับ ต่อเมกะวัตต์หนึ่งก็ประมาณสัก70 ล้าน
อู้เยอะนะ100เมกะวัตต์ก็ต้องลงทุนเยอะสิพี่
ก็กู้เลยฮะกู้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีพันธมิตรเข้ามานะครับ
โอ
ประมาณนั้นครับมีพันธมิตรเข้ามาแล้วตัวโซล่าเองเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่สร้างเองด้วยเพราะต้นทุนจะไม่ถึงครับ70
้ ค่ะ
ล้านคือราคาขายต่อโรงนะฮะเพราะราคาสร้างต่อโรงอาจจะประมาณสัก50
อืม
ล้านประมาณ
วิ7,000 ล้านเลยนะโอ้
ตีซะว่าสร้าง5,000 ล้านนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
5,000 ล้านเนี่ยก็ใช้เงินแค่ประมาณสัก 2,000 ล้านกู้มา 1 กู้1 ต่อ
อ๋อฮะที่เหลือกู้
1นะครับ
อุ้ยแล้วอย่างซูเปอร์ที่เขาจะทำ1,000เมกะวัตต์ก็ต้องใช้เงินเป็นหมื่นล้านสิอย่างเงี้ย
ไม่เยอะครับ ก็เขาเพิ่มทุนมาตั้ง 2-3 รอบแล้วไงฮะ
ไอตัวซูเปอร์ใช่ไหมคะ
เขาเพิ่มทุนจากวอลมาตั้งหลายรอบนะฮะมันก็เลยทำให้มีเงินมาอยู่ใช่
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋ออ๋อ
พวกนี้มันเพิ่มทุนหมดแล้วทั้งไอเฟกซูเปอร์วันนี้มันก็เพิ่มทุนรองมาหมดแล้ว
อ๋อ โหเยอะนะ
การเพิ่มการใช่เยอะเยอะ
เจ้าไหนที่ได้แบบเมกะวัตต์เยอะๆนี่ก็ หนักเลยนะ
ใช่ก็ที่บอกว่ามันได้รู้จากการเพิ่มทุนเนี่ยซูเปอร์ก็ได้รู้จากการเพิ่มทุนไอเฟกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะพี่
นะครับ
9 บาทใช่ไหมคะรอบนี้
9.50 บาทเป็นแนวจิตวิทยาผ่านได้ยาวครับผมว่ายังไงก็น่าซื้ออะโซล่าตอนถูกมาก
ค่ะค่ะพี่จากเดิมเนาะมันเคยขึ้น
ครับ แล้วก็แถมตัวเล็กหนึ่งตัวนะเอาเหน็บไปหน่อยนึง ตัวนี้ผมว่าก็เป็นตัวที่ปีนี้ดีมากๆด้วย
อ่า อ่าค่ะค่ะ
นะครับขายหลอดไฟครับ
ค่ะค่ะ แล้วตัวไหนอีก
ธีระมงคล
ตัวไหน
ธีระมงคล TMI
TMI
เนี่ยปีนี้เขายอดขายหลอดไฟที่เป็น LED เพราะเขาเปิดตัว LED ฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วเขาติดตั้งหลอดไฟให้กับทางหลวงนะครับทั้งลาวทั้งอินโดนะครับเพราะฉะนั้นจาก TMI เรารอข่าวดีเรื่องการรับออเดอร์จากลาวเลย
อืม
ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ราคา bottom เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ผมชอบให้หุ้น bottom TMI ขายหลอดไฟ นะครับ
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้พันธมิตรที่เป็นอินโดนะครับเพราะเขาบุกตลาดอินโด
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องนี้เขาได้ออเดอร์ติดตั้งหลอดไฟทางบนทางหลวงให้กับลาวด้วย นะครับผมว่าข่าวดีค่อยๆมากับตัวนี้ ก็ฝาก2ตัว
ค่ะ
TMI เนี่ยให้แนวต้านไว้ที่เท่าไหร่ดีนะขอดูกราฟนิดนึงนะฮะ ค่อนข้าง bottom นะครับแนวต้านอยู่ที่แนวจิตวิทยาของเขาอยู่ที่ 1.15 ครับ
ค่ะ
ผ่านได้ค่อนข้างยาวพอสมควรครับ ผ่านได้ไม่ค่อยมีแนวต้านละ
ค่ะ ค่ะ
แนวหลุดนะครับ ถ้าหลุด 1.04 เลิก TMI ครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนโซลาร์ตอนผมไม่ห่วงแนวหลุดครับ ผมว่าราคา bottom เกินไป
ค่ะค่ะ
แต่ก็ฝากเราเจอกันหลังปีใหม่เลยครับ
ค่ะ
TMI trading ไปส่วนโซลาร์ตอนซื้อแล้วถือครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณม่อนครับ
ค่ะค่ะก็เป็นรายละเอียดของคุณรณกฤตสารินวงศ์ค่ะหรือว่าเด็กแนวนั่นเองนะฮะ TMI ก็สร้างหลอดไฟแล้วก็โซลาร์ตอนก็เป็นหุ้นพลังงานทางเลือกค่ะค่ะเราพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตาม